สมุนไพรโปร่งฟ้าเป็นสมุนไพรในการขับพิษตะขาบ แมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมและสมุนไพรชนิดที่สองก็คือว่านตะขาบบินเป็นสมุนไพรขับพิษตะขาบและแมลงสัตว์กัดต่อย ได้อย่างชะงัดนักแลว่านตะขาบบินและสมุนไพรชนิดสุดท้ายก็คือว่านตะขาบหินในการขับพิษตะขาบ แมลงสัตว์กัดต่อยสามชนิดขับพิษตะขาบชะงัดนักแล
สวัสดีครับ คนสัญจร Channel ครับผม
สวัสดีครับโจฮักนะสารคาม
นี่บรรยากาศเย็นๆนะครับ สบายๆตอนเย็น
คนสัญจร
อืม
เวลาคุณเข้าไปในที่มืดๆหรือที่ในรกที่ป่าหรือที่ กองไม้อยู่ข้างๆบ้านคุณระวังนะ
โอ้โห ผมเจอแต่สกอร์เปียน หรือว่าแมลงป่องเยอะเลย
เออตะขาบด้วย
ประเภทแบบกองไม้ที่เราจะไปหยิบเอามาใช้งานเนี่ยไอ้ระวังระวังนะ
เออ ผม ผมเห็นข้างบ้านคุณนะนะ
อืม อืม ใช่
รู้สึกว่ามันมันบางทีมันอะไรนะเขาเรียกว่ากองไม้กองอะไรเงี้ย
อ่า มันไปแอบอยู่ซ่อนอยู่
อ่า อยู่อยู่เออะไรนะกระสอบถ่านก็มีนะ
เยอะ
กระสอบถ่านเนี่ยสกอร์เปียนเนี่ยหมายถึงแมงป่องนะท่านผู้ชม
แมงป่องหรือว่าตะขาบนี่
เออทำไมมันชอบไปอยู่เนาะที่ชื้นๆหนึ่งเนาะ
โอ้ มันแบบ ที่ชื้นมันอยู่ที่ชื้นหรือ
อ่าฮะ
หรือใครที่ไปเข้าป่าเงี้ย ที่ไปตัดไม้หรือไป
ครับ
อ่าปีนเอานกหรือแหย่ไข่มดแดงระวังนะพวกต่อพวกแตนน่ะ
อันนั้นก็คือสูงเหนือศีรษะเราขึ้นไปนะครับแต่ที่อยู่ตามพื้นดินท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะ
ใช่ อืม ครับ
ก็คือเอาแค่พิษตะขาบล้วนๆแล้วกัน
อ่า
แต่ถามว่าพิษแมงป่อง หรืออ่าอย่างอื่นๆนะได้ไหม
มันก็ได้แต่ว่า
ได้
คือพิษพวกนั้นมันอ่อนลง
อ่านะครับ
ตะขาบมันแรงเออ นี่สุดยอด
คนสัญจรพี่ชายผมก็เคยโดนผมก็เคยโดนนะแต่ผมโดนอะไรหรือเปล่า
เออ อ๋อ โดนอะไร
แมงป่อง
อ่า
สกอร์เปียนท่านผู้ชม
ต่อยหลังตอนนอนลงไปใช่ไหม
คือบางคนคิดว่าบางคนคิดว่าเอ๊ะคลิปนี้เนี่ย
อืม
เอ่อบางคนอาจจะไม่พูดถึงแต่เราจะพูดซ้ำๆคนสัญจรเพราะว่าไงรู้ป่ะทำไมบอกซ้ำๆอย่าลืมนะว่าคนเราต้องอยู่เหนือดิน
อืม
เราเดินเข้าไปในป่าเดินอะไรเงี้ย
ใช่
เจอเหมือนกันนะในสวนเนี่ย
บางที บางทีเราเจอต่อยเข้าไปโดยแบบที่ว่า
ไม่รู้ตัว
ใช่ใช่เดิน
ไม่รู้ตัวว่าอะไร
เดินไปเฉยๆเนี่ยโดนก็มี เออ ไม่ใช่ว่าจะไปคุกคามอะไรมันแล้วเดินไปเฉยมันก็มีก็โดน
ทีนี้แผลแผลที่โดนตะขาบคนสัญจรเราวันนี้เรามาพูดถึงพิษตะขาบกันก่อนดีกว่า
อ่า ใช่ ใช่
เดี๋ยวแมลงอื่นๆเราค่อยมาว่ากันอีกที
ยิ่งยิ่งบ้านที่ ติดดินหรือว่ายกพื้นก็ตั้งก็ช่างเถอะ
โอ้โห
ถ้ามันขึ้นไปมันไต่เราไม่รู้นะตอนคืนมืดๆอ่ะ
ใช่
ขึ้นไปที่นอนเราอะไรเรานอนทับมันมันซัดอย่างเดียวแหละเออ
ซัดอย่างเดียวเลย
แล้วทีนี้จะปวด
ทีนี้เอตขาบเนี่ยมันจะมีรอยสองรอยสองเขี้ยวของมันใช่ไหมสองเขี้ยวของมันทีนี้นะครับหลังจากที่มันปล่อยพิษแล้วท่านผู้ชม
อ่าสองเที่ยวใช่ใช่ อืมโอ้
ชับเข้าไปนะครับ
เจ็บปวด
ปล่อยพิษเข้าไปนี่ก็คือโอ้โห
ยาหมองก็เอาไม่อยู่ครับ
ยาหมองนี่เอาไม่อยู่นะท่านผู้ชมตาอะไรก็แล้วแต่นะครับ
เออ เอาทีนี้เรามาพูดถึงสมุนไพรของเราจะใช้ตัวไหนที่แบบ อืม
เอ่อคนสัญจรเมื่อวานนี้เราพูดถึงเกี่ยวกับสมุนไพรชนิดนี้นะครับเกี่ยวกับไซนัส
กับ โปร่งฟ้าเนาะ
ความดันโลหิตสูง
ใช่แล้วก็
นะครับ
แก้ไอ
ใช่ความดันโลหิตสูงนี่คือเอามาต้มใช่ไหม
ใช่
มาต้มดื่มทานแล้วก็ไม่ล้มในห้องน้ำหรือทั่วไป
อืมแก้ไอก็ได้นะต้มดื่มอ่ะเออ
นะครับ ใช่ แล้วถ้าต้มดื่มหนึ่งเดือนเนี่ยนะ
อืม
เอาวันละหนึ่งก้านเนี่ยนะ
ครับ
คนสัญจรคิดดูรวมแล้ววันละก้านเนี่ยนะเพราะเปลี่ยนสมุน้ไพรทุกวัน
โอ โอ้มันลดเยอะนะ
มันลดร้อยกว่านะ
อืม
อันนี้คือความดันนะท่านผู้ชมแต่ว่า
ถ้าสามถ้าสามร้อยก็เหลือสองร้อยอ่ะ
อ่าแต่ว่าไม่ต้องกินควบคู่กับยาโรงพยาบาลนะ
อ๋อ
ไม่ต้องกิน
ทนทนนะครับกินเฉพาะเขาอย่างเดียวเลย
อ่าทนทนเลย อ่า
คือคือหนึ่งก้านใบเนี่ยหนึ่งเดือนกินเฉพาะเขา เออ
คราวนี้
อืมแต่
ไอ้พิษตะขาบวันเนี้ย
แต่ว่า วันละก้านนะครับไม่ใช่ว่าก้านหนึ่งหนึ่งเดือนนะครับ
อ่าวันละก้านอันอันอันนั้นคืออันนั้นคือความดัน
ครับ
ลดไขมันนะท่านผู้ชม
เออสุดยอด
อ่าไซนัสด้วยอย่างที่เราถ้าใครได้ดูติดตามคลิปเรานะครับ
อืม
เราก็จะมีสมุนไพรชนิดนั้นมาเป็นคลิปที่สองในการที่จะมาพูดอีกแขนงหนึ่ง
ใช่ ใช่เพราะว่ามันก็คือ
นะครับ
คลิปเดียวมันพูดไม่หมดหรอกมันเยอะเออ
ถ้าใช่ใช่ท่านผู้ชม
นี่ทีนี้ตะขาบ
เอา ตะขาบ ขาเราเนี่ยต้องโดนแน่นอนคนสัญจรแต่ถ้าเราเอามือไปคว้าไม้อะไรที่มันไม้อยู่ข้างหรือก้อนอิฐอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ที่ชื้นๆเนี่ย
เออโดนอืม อืม
มือเราก็จะโดนกัดโดนอะไรบ่อยใช่ไหมแต่ว่าที่ส่วนมากเนี่ยจะโดนขามากกว่า
อืมก็แต่หอมแฮกอะจับแล้วมันหอมเออ
เออ อ่าจับแล้วหอมเพราะเขามีสารระเหยไง
อืม เป็นแบบแฮกเลย
อ่าแฮกทีนี้
วิธีการเราทำไงตัวมัน
คนสัญจรเอามาใบหนึ่งเอาใบแก่ๆแล้วกันเพื่อนเอาคนละใบเราก็สงสารสงสารนะใบ ถ้าถ้าทำคลิปสามสิบวันนี้
โอ้หมดเลย
<laughs> หมดเลย
หมดยันดอกมันเลย
เอาผมเอาใบเล็กแล้วกันนะครับเอาคนสัญจร ถ้าคนสัญจรโดนผมสมมุติว่าโดนที่เท้าผมหรือมือผมนะครับท่านผู้ชม
อ่าเอาเอาที่มือแล้วกัน
อ่าผมก็ขยำขยำ อย่างนี้เลย
เคี้ยวเคี้ยวไปเลย
เคี้ยวไปเลย
คือเคี้ยวเคี้ยวให้แหลก
นะครับ อืม
แต่ไม่ต้องกลืนน้ำมันนะครับให้มันเหนียวเหนียวแล้วมัน
เคี้ยวให้แหลก อ่านะครับ
อืม
ไปผสมน้ำอีกนิดนึงก็ได้ท่านผู้ชม
เอามาโปะ
กดตรงบริเวณบาดแผลเลย
กดไว้สัก สิบยี่สิบนาทีก็ได้
ประมาณสิบกว่านาทีขึ้นไปท่านผู้ชมอาการปวดแสบปวดร้อนอาการบวมนะบวมแดงเนี่ย
ครับ อืม
มันก็จะคลายตัวลงไป
ก็จะไม่บวมไม่แดง
เราคงไม่บอกว่าหนึ่งนาทีหายหรอกนะ
จะเออไม่โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกใบพวกเนี้ย
<laughs> คือคือคือมันจะอยู่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีท่านผู้ชมมันก็จะเกิดการคลายตัวแล้วก็ดีขึ้นมาและมีอีกวิธีหนึ่ง
ครับผม อืม อืม
คนสัญจร
ครับ
ถ้าที่บ้านคนสัญจร มีแอลกอฮอล์ก็คือมีเหล้า
อ๋ออืม
เหล้าสี่สิบนี่แหละ
ก็เอาเหล้าผสมหน่อยนึง
เอาเหล้าผสมหน่อยหนึ่งแล้วกดตรงบริเวณบาดแผลท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ
คือแอลกอฮอล์จะพาตัวยาเลยซึม
นำพาได้เร็ว
ซึมเข้าไปได้เร็วก็
อ่า คือคือคือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมผมฉันศาสนาอิสลาม ไม่กล้าใช้เหล้า อ้าวเราก็เอาน้ำธรรมดาสะอาดนี่แหละ
ก็ เอาน้ำธรรมดาน้ำสะอาด
เคี้ยวเคี้ยวด้วยปากท่านผู้ชมกดเลยนะครับเราต้องรีบกดเลย
ครับ อืมก็
นะครับ
น้ำลายใส่น้ำลายใส่หน่อยมันก็เข้าไปได้เยอะนะ
คือยังไงมันก็ติดน้ำลายเราอยู่ดีเพื่อน
เออใช่
อ่าฮะ
คือ คือก็ถ้าปฐมพยาบาลอย่าไป พูดถึงนะ
ใช่
จะเป็นเหล้าหรืออะไรก็อย่าไปคิด
คือเหล้านี้จะเป็นตัว
ใช่ครับผม
ตัวนำพานะครับแต่เราไม่ได้กินนะครับ
อืม
เราเอามาผสมกับไอ้ที่เราขยำขยำเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็ชื้นๆหน่อยแล้ว
ก็โปะเข้าไปกดเข้าไป
กดลงไปเลยโปะลงไปเลยนะครับ
กดหรือว่าผ้าห่อไว้ก็ได้
อ่าสิบถึงสามสิบนาทีท่านผู้ชมอาการบวมแดง
เออเอาผ้ารัดแล้วห่อไว้
อาการบวมแดงไม่มีเลย
ใช่
อ่าปวดแสบปวดร้อนก็จะหายไป
เออ นี่ครับนอกจากโอ้ ปลูกเป็นไม้ประดับสุดยอดใช้งานได้สักแจ่มเลย
ใบของต้นฝงโปร่งฟ้าอ่าแห่มลิ้นละพันกันคนสัญจร
โป่งฟ้านี ครับ
เอา
อืม
สมุนไพรจากโปร่งฟ้าแล้วเนี่ยท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นแก้ไอแก้เจ็บคอแก้หวัดแก้ไข้
มี ลดไขมันก็ดีด้วยเออ
นะครับ ลดไขมันความดันสูง
แล้วก็ไซนัส
ไซนัส
ที่คลิปเมื่อวานที่ทำไปไซนัสก็สุดยอด
แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออดบุหรี่ไง
อดบุหรี่ด้วยเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวมีโอกาสถ้าได้ สองช่องเราได้ตะเวนกลับไปแถวคลองหกจะจัดหามาเยอะๆคือคือมี
เดี๋ยว
เอฟ ซี ถามเยอะเหมือนกัน
คลองสิบห้าคนสัญจรคลองสิบห้า
อืม ใช่ครับผม
พ่อแฟนคลับอยากได้เอา เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาก่อนค่ำ
อืม อืม
สมุนไพรชนิดที่สองคืออาคนสัญจรยกมาเลยเพื่อน
ชิด อย่างที่สองนะ
ใช่
นี่นี่ครับ
อาคนสัญจรพูดนี้อะไร
อ๋อตะขาบ
นะครับ แต่ใบมันเหมือนใบใบเหมือนตัวตะขาบมาก
ตะขาบบิน นี่
อ่าแต่มันตะขาบบินท่านผู้ชม
ใบเขาแบนๆนะครับ
เอาเอา ชัดๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันดิ
นี่ครับ นี่
เออมันเป็นเป็นข้อข้อเป็นป้องๆนะ
ใช่เขาเขามีเกิดตรงนี้ด้วย
เออ
นี่ครับนี่
ครับผม เอาคนสัญจร
ใบเขาแบนๆเลยครับนี่
อ่าเรามาพูดกันเรื่องสรรพคุณของเขาดีกว่า
สรรพคุณของเขาเออจัดเลย
แมลงสัตว์กัดต่อยแทบทุกประเภทเลย
แมลง ทุกชนิดนะครับ
เออที่ขับพิษได้ด้วย
เมื่อกี้ก็ทุกชนิดเออ
อันนี้ชนิดที่สองนะที่เราเสนอ
อันนี้อย่างที่สองนะครับใครปลูกไว้ไม้ประดับ สวย
สวยนะ
สวยสวยครับ
คนสัญจรถ้าเป็นไม้กระถางแล้วปลูกหน้าบ้านแต่หารู้ไหมว่าอุ้ยสรรพคุณมากล้น
นี่ ใช่ อืมเช่นเช่นอะไรที่
เอา
หนักบ้าง
วิธีการ
ต่ออย่างเงี้ย
อ่าต่อก็ได้นะครับ
ต่อก็ได้
ได้ครับ
แตนน่ะ
ได้เหมือนกัน
ผึ้งอ่ะ
ได้เช่นกัน
ไอ้ยะ แมลงป่องก็ได้
คือมันจะลดความเจ็บปวดทุกอย่างลงไป แล้วเราก็จะมีวิธีบอกทำอย่างไร
อ๋อ เอาวิธีของวิธีการใช้ไง
อ้าวทีนี้วิธีการใช้เนี่ยท่านผู้ชม
อืม
มันจะมีใช้แบบสองแบบ
คือ
ใช้เหล้าหรือแม้แต่น้ำมะนาว
อ๋อเอาเหล้าก่อน
เอาเหล้าก่อนใช่ไหม
ใช่
ขยำให้ละเอียดเหมือนไก่ตัวเนี้ย
อืม
อ่าคนสัญจรไม่ต้องละเอียดก็ได้อันนี้เราจะไปปักชำต่อ
คือหรือใครจะเอาสามสี่ใบไปสับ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 แล้วไปตำให้ละเอียด
อ่าตามละเอียดก็ได้
แล้วก็เอาเหล้าผสม
ใช่
พอเหนียวนะ
มีนะบางคนไม่ทันใจกูเคี้ยวแม่งเลย
อืม
นะครับเคี้ยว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 แล้วก็เอามาแล้วผสมกับเหล้าแล้วกดตรงบริเวณบาดแผล
อ่านั่นแหละ
จะไม่ว่าจะเป็นมือเป็นเท้าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมได้หมด
ครับ
เด็กหรือผู้ใหญ่
นานไหมนานไหมกี่นาที
อันนี้ก็ประมาณสิบ
สิบถึงยี่สิบ
สิบถึงสามสิบนาทีเป็นต้นไปอาการ
ก็เช่นกันเออ คือเรามัดไว้ก็ได้
อาการบวมแดงอาการบวมแดงไม่หายเอ้ยไม่ไม่ไม่มีเลย
อีกอีก
มันจะหายไปเลย
อ่าเหรออีกอีกวิธีการหนึ่งกับ
อีกวิธีการหนึ่งนะท่านผู้ชม
อะไรนะ ครับ
ท่านผู้ชมมีอ่ามะนาวอยู่ในครัวอยู่แล้ว
เอามีทุกบ้านแหละ
เออ
เออ
ของอยู่ในครัวไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคนสัญจร
ดียกเว้นสากกระเบือที่เฟี้ยงมาแหละ
เออ สากกระเบือ
หลบไม่ทันน่ะถ้ามันเฟี้ยงมา
ไม่ใช่ ถ้าคุณพูดไม่ดีนะสากกระเบียเอ่อสากกระเบือ <laughs> สากกระเบีย
คือ ผมต้องหาซื้อไอ้ หมวกที่ของอเมริกัน ฟุตบอลเขาใช้กันน่ะ
พูดไทยแต่วันนี้ตกลาว
ใช่ ผมก็ต้องหาซื้อเหมือนกันหมวก
สากกระเบือ
หมวกอเมริกันฟุตบอลผมก็ต้องใช้
อ่าคุณก็ต้องมีไว้ไม่งั้นสากกระเบือคุณหลบไม่ทัน
อนาคตมันอาจจะใช้
อาคนสัญจรอ่าอ่านอ่านคุณคุณต้องมีไว้นะหมวกกันน็อกไว้ประจำตัวคนสัญจรแล้วสาก
หมวกนี่คงไม่ไหว
คุณพูดไม่ดีสากกระเบือลอยมาเลย
อืม
อ้าวท่านผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเอามาขยำนะครับ
เช่นกัน
จะเคี้ยวก็ได้นะครับ
ครับ
อ่าเคี้ยวหรือตำก็ได้เอามาพอประมาณท่านผู้ชมสี่ห้าใบนะครับ
อืม อืมแล้วก็
ตัดตัดตัดมาเลย
เอาอะไรมะนาวบีบใส่นะ
<coughs> แล้วก็มะนาวบีบใส่
บีบ
แล้วก็มากดตรงบริเวณบาดแผล นะครับ
อ่าบีบใส่ไม่ใช่ว่าบีบมากนะครับบีบพอให้มันเหนียวเหนียว
คนสัญจรเชื่อไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ เออ
มันจะตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วมันก็ไอ้ตุ๊บตุ๊บเนี่ยมันมันดูดดูดดูดพิษกันนะมันขับพิษกันแล้วสักพักหนึ่งมันจะคลายตัวลงเลย
อืมอืมอืมอ่าอ่า โอ้เราจะเย็นซ่ามาเลย
เราจะเย็นแบบซ่าแบบสบายเลยนี่แหละครับ
นี่ ทำไมมันถึงชื่อว่าตะขาบบิน
เออเมื่อคนสัญจรดูนะ
เออ
คุณเห็นไหม
อืม
อ่าดูชัดๆเลยท่านท่านผู้ชม
แบน
แบนนะครับเหมือนตะขาบเลยมันเป็นปล้องๆนะครับ
จะ เป็นปล้องๆเลยครับ
เป็นปล้องๆอ่าอย่างเงี้ย
ปลูกง่ายครับแบบนี้ปลูกง่ายเพราะว่าใบเขายังติดติดยอดเลย
อ่าเนี่ย อันนี้อันนี้มันจะติดยอดใหม่เพราะว่าอันนี้เราชำเอาเอาเสียบน้ำไว้เฉยๆ
ใช่ อืม
มันก็ยังไม่ตายเนาะ
นี่ ตะขาบบินครับ
อ้าว
คือหามาปลูกได้เลยสุดยอด
สมุนไพรวันนี้ตะขาบบินไปแล้วท่านผู้ชม
เออมันบินไปแล้ว
อ่า
อ่ะ ตัว
วันนี้ตะขาบหิน
เอาตะขาบหินอีก
ใช่
เออแต่
ผมจะเอาผมจะเอาหักมาแล้วกันนะ
แต่แต่ลำต้นมันเหมือนตะขาบเหมือนกัน
คนสัญจรคุณเห็นใบมันไหม
อืม
เหมือนขาตะขาบเลย
เนี่ยเนี่ย
เอายางยางคุณเห็นไหม
อ๋อ
ยางเนี่ยเนี่ยนะท่านผู้ชม อ่ายาง
ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาทาหน้าแก้สิวแก้ฝ้า
โอ้โอ้ไม่ครับไม่ไม่ครับคงไม่อุตริขนาดนั้น
อ๋อ วิธีใช้งานมันล่ะครับ
ทีนี้วิธีใช้งานนะท่านผู้ชมก็คือว่า เราหักมาปุ๊บเราโดนกัดใช่ไหม
อืม จ้ะ
เราเอายางเนี้ยกดลงไปเลยคนสัญจร
อ๋อไป
อ่าเห็นยางไหมท่านผู้ชม
ไปใส่แผลตรงที่โดนกัดเลย
ใส่แผลตรงที่โดนกัดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น แมลงป่อง
ตะขาบ
ตะขาบ ตัวต่อหรืออะไรทั้งนั้น
แมงมุมหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ใช่ครับผม
ทีนี้คนสัญจรพอไอ้นี่มันแห้งแล้วใช่ไหม
อืม
เราก็เราก็หักหักอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันมียางเราก็มากดทาอีก
อ่า
อ่าประมาณสักสองสามรอบ
ท่อนคือสักประมาณขนาดนี้ก็โอ้โหใช้ใช้ได้เยอะ
สองสามรอบอ่ะคือคือมันจะคลายๆตัวท่านผู้ชม
อืม อืม
ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที
อืม
อาการบวมแดงจะไม่มีเลยนะคนสัญจร
แล้วแล้วเราหักมาแล้วใช้งานแล้วเราไปเสียบดินเกิดอีกไหม
ไปเสียบไปเสียบดินเกิดอีก
เออเนี่ยเห็นไหม
นะครับ
ไม่เสียเปล่า
ไม่เสียเปล่านะท่านผู้ชมทำง่าย
เออ
นะครับ
พอหักมาใส่ใช้งานแล้วก็เอาไปเสียบดิน
เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชม
ออกรากขยายพันธุ์ไปอีกอืม
อ่าเนี่ย นะครับ
นี่คือตะขาบหิน
ตะขาบหินนะครับ
โอ้เดี๋ยวดูลำต้นเหมือนป้อง
อ่าคนสัญจรอ่าโชว์ให้ท่านผู้ชมนั่น
เหมือนป้องตะขาบเลยนะครับใบเขาก็สวยนะครับ
เออ อันเนี้ยเห็นไหมมันเหนียวเหนียวนะ
อืม ใช่ครับนี่
นี่
โอ้
ประสบการณ์
ประสบการณ์คือ
พี่ชายเราโดนเอง
เนื้อ
เกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ
เอาอะไรใส่
เอาว่านตะขาบหินนี่แหละ
ตะขาบหินเอายางมาใส่เลยนะ
เออเอา เอายางมาใส่
อืม
อันนี้คือวิธีแรกนะ
อืม
เอายางมาใส่ คือถ้าแห้งเสร็จเราหักอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาทาอีก
ใส่
ทาอีกสักสองสามครั้ง
อืม อ่า
สิบกว่านาทีคนสัญจร
เออ
สิบกว่านาทีเองนะ
นะ
พิษตะขาบเงียบเลย
หายเลยไม่มีปวดไม่มีอะไร
หาย ไม่มีบวมแดงไม่มีปวดเลยท่านผู้ชม
นี่ครับ สุดยอด
อ่า
สำหรับสมุนไพรที่นำเสนอนี่ พิษแมลงล้วนๆ
ใช่ครับ
เออ
ทีนี้วิธีที่สอง
อ่า
คนสัญจรรู้ไหมว่าเอาไปทำอย่างไร
ทำอะไรตะขาบหินน่ะ
เอายกมาอีกเพื่อน
อืม
เอาลำต้นแล้วก็ใบ
อ่า
ขยำขยำ
อ๋อ
หรือตำนะครับ ใส่น้ำมะนาว
ใส่น้ำมะนาวก็ได้เช่น
แล้วก็มากดตรงบริเวณบาดแผล
อืมก็ได้ด้วย
ก็ได้ด้วย
นะครับมีสองวิธีวิธีการแรกก็ใช้ยางขาวของเขา
นะครับ ใช่ อ่า
วิธีการที่สองคือไปตำให้ละเอียดหรือขยำขยำ ผสมน้ำมะนาว มาโปะ
สิบห้าถึงสามสิบนาที
กับ
เงียบ
อืม โหพูดเหมือนกับต้นมะนาวอยู่ใกล้เลยพอดีเลยนั่นแหละ
มะนาวก็อยู่ใกล้ท่านผู้ชม
<laughs> นี่ครับเป็น
อุ๊ย น้ำ
มันเป็นอะไรที่ ควรจะมีไว้ประจำบ้านนะครับ
เอาวิธีที่สาม
วิอีกวิธีหนึ่งอีก
มีสิ
ทำไง
ก็ก็เคยโดนแล้วไง
อ๋อคุณโดนเองใช่ไหม
ตะขาบอ่ะ โดนเอง
เออเออว่ามาว่ามา
เอาว่านตะขาบเนี้ยทั้งใบแล้วก็ลำต้น
อ่า
เด็ดมาปุ๊บตำให้ละเอียด
อืม
ผสมกับเหล้า
เนาะผสมเหล้าขาวเหล้าโรง
ใช่เมื่อกี้มะนาวใช่ไหม
ใช่
ผสมเหล้าขาวแล้วกดลงไปเลย
โอ้วิธีนี้มันจะเร็วกว่าเพราะว่าแอลกอฮอล์พาซึม
เพราะว่าเพราะว่าแอลกอฮอล์ใช่อันนี้อันนี้อันนี้เราคือใครสะดวกวิธีไหนก็เอาวิธีนั้นเลยนะครับ
มันจะถ้ามีแอลกอฮอล์มันจะซึมเข้าเนื้อเลยฮอบเย็น
ใช่ใช่ใช่
เลย จะรู้สึกดีมากกว่าที่ใช้ยางขาวหรือน้ำมะนาว
นะฮะ
<laughs> นี่ครับ โอ้แจ่มแจ่มสุดยอดของดีๆทั้งนั้น
นี่ก็คือนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เราโดนเองนะครับ
ใช่ครับผม
เราทำเองแล้วก็ในงานการวิจัยก็มีบอกนะคนสัญจร
อืม ก็มีบอกเยอะทุก
มีบอกวิธี
คือ หนึ่งสองสามเนี่ยที่เรานำเสนอวันนี้มีในงานวิจัยทั้งหมดนะครับ
อือฮึ
คือไม่มีหลอก
อ่า ไม่มีหรอกนะครับเรื่องจริง
เออ แล้ว และสองตะขาบหินตะขาบบินนี่เขาก็โดนมาก่อน
ครับ
<laughs> อีตาคนนี้นี่โดนเยอะ
โดน โดนมาแล้วเพราะว่าซนนะครับซน
เอออีตาคนนี้โดนโดนโดนบ่อย
ครับ เอาละคนสัญจรวันนี้เราก็ก่อนค่ำเนาะเราก็มาสรุปให้ท่านผู้ชมนะครับ
ครับผม
อ่าไม่ว่าจะเป็นประโยชน์มากหรือประโยชน์น้อย
ครับผม
ใครจะโดนคนนั้นจะเห็นประโยชน์คุณค่ามากที่สุด
คือก็เหมือนกับนักมวยดังก็ยังเสียชีวิตไปเพราะแมลงกัดนี่แหละ
เอ้ยเออเรามาพูดถึงเรื่องนี้
เออ นี่ครับผมเพราะว่า
แมลงแปดขาใช่ไหม
คือ แปดขาน่าจะแมงมุมหรืออะไรสักอย่าง
เออน่าจะน่าจะแมงอะไรสักอย่าง
อืม ถ้ามีอะไรพวกนี้มันช่วยดูดพิษออกมาแล้วก็
แล้วทีนี้อย่าลืมนะว่าพิษมันเข้าสู่กระแสเลือดได้แล้วท่านผู้ชม
ใช่ครับผม อืม
เออแมลงตัวนิดเดียวแต่ว่าเอาเราซะแบบเดี้ยงก็มี
มีไว้เหอะอสมก็ช่วยคุณมาได้นะถ้าไม่มียาเออส่งโรงพยาบาลกว่าจะถึงตายหาก่อนอีก
อืม
ปลูกไว้เหอะปลูกไว้เป็นไม้ประดับใช้งานได้ดีได้ผลจริงๆเชื่อผมอะ ใช่ไหม
ใช่ก็คืออ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าโปร่งฟ้า
เออ
นะครับไม่ว่าจะเป็นว่านตะขาบหีเอตะขาบบิน
ตะขาบหิน
อ่าแหมคุณลงเสียงคุณลงเสียงซะจนแบบบาดเจ็บ
นี่ สุดยอด โอ้ยตลากยาวไม่ได้ตะขาบหินไม่ได้
ลึก เอาละนะครับ ทุกวิธีการนะครับผมโจฮักนะสารคามแล้วก็คนสัญจร
ง่ายๆครับผม
เราก็มาบอกกันว่าสมุนไพรนะครับ
อ่า
แต่ละชนิดก็จะมีความพิเศษของเขา
อืม
นะครับมีสรรพคุณที่ในแต่ละแขนงที่มีความพิเศษเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมกับคนสัญจรนะครับโจฮักนะสารคาม
ครับ
และ
คนสัญจร Channel
นะครับมีสิ่งดีๆมาบอก
ครับผม
ท่านผู้ฟังตามเคยท่านผู้ชมตามเคยนะครับ
ครับผม ก
ถึงถึงถึงเราจะนะครับ
็
หาแต่ละชนิดนะครับมาชี้แจงกัน
ที่ ที่ได้ผลจริงๆใช้งานจริงๆเอามาบอกกล่าวกัน
ที่ได้ผลจริงๆเอาคนสัญจรมันได้ผลจริงๆนะครับ
ใช่ คือหามาปลูกไว้สามตัวที่เราแนะนำนี่โอ้
สามชนิด ขับ
โปร่งฟ้า อืม
อะไร
ตะขาบ หิน
ตะขาบบิน
ตะขาบบินด้วยโอ้สุดยอด
อ่า สามชนิดขับพิษตะกั่วเฮ้ยไม่ไม่
พิษตะขาบ
<laughs>
แมลงทุกชนิดแล้วกันเฮ้ยโอ้
ท่านผู้ชมเอาละเนาะอ่าเราเราจะลงแล้วโอ้ตายแล้ว
โอเคครับ
สามชนิดขับพิษ
<laughs>
ตะขาบ ได้
แมงมุม
และก็ สัตว์มีพิษต่างๆไม่ว่าจะเป็นมีปีกหรือไม่มีปีกก็แล้วแต่ท่านผู้ชม
ใช่ครับผม อ่าโอเคครับ
อ๋อแหมผมสารพิษตะกั่วเรื่องนี้
โหสุดยอดเลย
อ่าโอเคนะครับ
โอเคครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ